ครับพี่น้องครับ นี่ผม เดี๋ยวคอนเดิมออกไปหาตอนนก แต่เศร้าครับกลับมาแล้ว ได้ของมาอยู่มากินเนี่ยพี่น้อง <laughs> อ่ะมาเบิ่งน้ำกันในยานั่ง มาแล้วยานั่งซุปหน่อไม้ ผักกระกินผักเกษตรไปเสร็จแล้วคนถงคนถาเนาะผักกระเดาเนาะนะครับ หน้าฝนมือพักกินนะพี่น้อง หน้าฝนมือพักกินครับ นี่ยอดเกษตรอ่อนๆเลยครับ บักตะนินมาฝากนกไว้จุกน้ำ อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปหมดคนนะ อากาศดีครับฟ้าแจ้งมันหันฝนตก <laughs> ผมอยู่ทงฝนตกลิ้น เลยฝ้าวเขามาบ้าน มาบ้านก็เฮ็ดคลิปคือเขาคนมักเว้าเนาะ นี่ครับพี่น้อง ขอเชิญเลยเด้ ไปจะนั่งผักกระเดาผักเกษตรผักกระถินนี่ จัดมาสองแต้มครับ สองแต้ม คุณสาจัดให้ครับพี่น้องสองแต้ม แต้มที่สองสี่เหลี่ยมครับ แต้มที่สองนี่ คู่มวลคู่ดี แต่อยู่ข้องสองครับพี่น้อง เดี๋ยวข้อนเดิมไป ต่อแถวข้องสองข้องแอน กำลังขับรถไปที่ไปเตือนน้ำมันเจิดอีตะไลเวินเวินเวินมา อีตะไลเวินเวินเวินนะผมก็เลย เรียกใส่เลยครับ ไม่เลย ตัวนี้ครับตัวนี้ นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่ตัวนี้ เพราะว่าตัวแรกปากสีม่อม ปากม่อมติดดิน เดี๋ยวใส่กรงเบิ่งสวยงามสันใดครับพี่น้องนะ ก็อุทาหรณ์ กับ ซุ่มนกน้ำกันเด้อ วันนี้ผมเอานกไม้ผมไปฝึกครับ เพชรสยาม เอาไปใส่กาจะไปใส่ไอ้นกริ้วเนาะ มีริ้วตันอยู่นี่ เอานกไม้ไปล่อสันดอกนกเก่านกเขาไป ผมเอาไปพาดข้าวเดียวครับพาดต้นไม้ข้าวเดียวก็หู้อยู่ดอกว่ามีห้างหมดแดงแต่ว่าผมเข้าใจว่ามันอยู่คนละส่วนกัน คนละอุ้มกัน โอ้ไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยนกขึ้นดินนี่ก็พอขันมานะ มดแดงยองเต็มตัวผมได้เอาออก ผมได้เอาออกจากพเนียดจับออกมากับมันดึงมดแดงออกน้ำหางมันยังไงครับพี่น้อง เพชรสยามครับ โอ้พอไหวเดี๋ยวมึง อ่าผลงานของคุณซาที่จับเชลเล่ได้นะครับนะ มีภาพประกอบ ว่ามันเข่ายังไงตัวแรกเข่าแบบใดตัวสองเข่าแบบใด แต่ว่าก็บ่ได้เอากล้องวงจรเอ้ยบ่ได้เอากล้อง ส่องทางไกล ถ่ายนะครับถ่ายจากโทรศัพท์มือถืออาจจะบ่ชัดไปไหนเนาะพี่น้องแต่ว่าก็เบิ่งกันเนาะ นี่ครับ ตอนนี้เอ้ยอย่ามันตายบอกเพชรสยามผมมึงเลย เพีย เต็มเลย เพราะว่ามันก็ดิ้นแท้วะ เอาใส่บางหันละนะใส่บางหันละนะนะบอกที่ว่ามันมีมดแดงอ่ะ มันก็มีอีหลีบัดนี้ โอ้ยนกปุ่มดินบักคักเพชรสยามไหม นกไม้พร้อมนะ เอามาฝึกไหม จะเรียกคุณซาใส่ต่อนะครับ สยามมาวันนี้นี่ละ คู่แข่งบักสอบ เพราะว่า เอาพะเนียดไปใส่โอ้ยมดแดงห่มเต็มพะเนียดเนาะแต่เอาออกมาดึงเอามดออกให้นี่เอ้ยเอ้ย นี่นี่นี่นกตัว ใส่ดินแม่น่ะกำลังลงแม่นกไปเขาเจ้าเอานี่มาลงเอาดินมาลง เก็บ โอ้เสียงน้อยเถียงครับพี่น้อง เสียงน้อยเถียงอยู่ครับพี่น้อง ตีแต่ไล่มาจากคุณครับพี่น้องมาแล้วครับนี่ โอ้คู่มวลเลยวะ ชมกระหังปิดวิญญาณอาจารย์ทูลครับจะผลงานจะดีไหม เรียบร้อย แต้มแรกของเสาร์วันอังคารครับพี่น้อง กระหังปิดวิญญาณอาจารย์ทูลทำงานได้แล้ว โดดแล้วครับหนึ่งสองเร็ว โอ้คู่มวลตัวละ โอ้เสียงดีเสียงดี โดดหนึ่งสองสามโดด หนึ่งสองเอาย่อตัวแล้วพี่น้อง เอาโดดได้แล้วเร็ว หนึ่งสองสามโดด เอาเอาสิโดดแล้วบ่โดดเอาเอาวนหน้าวนหลังอยู่ รออะไรเอาหนึ่งสองสาม บ้า โอ้นักเลงมากครับใจห้อนขนาดเลยวนหน้าวนหลังแต่บ่โดด เรียบร้อยพี่น้องภาพสวยๆครับเขียวคอนเดิมจัดไหน คุณซาแน่นอนมากครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับแป๊บเดียว ตีตะไลตัดหนาเนาะมันสิอดได้ยังไงล่ะ ก็ต้องเอากันจักน้อยละเว้ยตีตะไลตัดหนา ซาจัดได้แล้วครับพี่น้องแป๊บเดียวมาถึงสิบนาทีครับ ตรงนี้ที่ห้องสองนะครับห้องแอนห้องสอง เอาละครับพี่น้อง สรุปนะครับ สรุปค้อนที่อยู่ซอยหกทับเจ็ดที่หมองมาตามต้นไม้นะครับซอยนี่ มีเขามาเถียงแต่บ่แมนบ่แมนตัวไม้ครับเสียงหน่อย แล้วก็เตียงไปเตียงมาบินออกไปพุ่นแล้วครับออกไปกลางตรงพุ่น อ่าสรุปว่าบ่ได้เนาะ ค้อนนี่เฝ้าครับเดี๋ยวเสียลงแล้วพี่น้องฝนก็ตกตอนนี้ฝนตกลิ้นครับ ฝนตกลิ้น เอานกลงกลับบ้านแล้วครับมันนี้สรุปมันนี้สองแต้ม เดี๋ยวค้อนเดิมขอจบที่สองแต้มครับขอบคุณซา จบคู่ใจ มันจะมาเข้ามานี่ครับนกอ่ะ เข้ามาในนี่แหละก็อยู่ในนี่แหละบ่ออก ผมเคยเอามงคลสยามเข้าไปใส่นี่แหละครับแต่บ่เข้าเลย ก็บ่ได้ครับเหนียวก็ขึ้นเหนียวแหละมองนี่อ่ะโอเคสรุปปิดการทำการ ต่อนกมือนี้ครับ ยี่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับพี่น้องสวัสดีครับ